วันนี้เบลจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ขจัดคราบมันของ AVA กันค่ะ เดี๋ยวเบลจะมาเช็ดเตาอบให้ดูกันนะคะ เราก็ฉีดลงไปได้เลยค่ะ แล้วใช้ผ้าสะอาดเช็ดนะคะ ต่อไปเราจะมาเช็ดเตาอบคอนเวนชั่นกันค่ะ ฉีดลงไปให้ทั่วเลยนะ ใช้ผ้าสะอาดเช็ดได้เลย ข้อดีของตัวนี้ขจัดคราบมันง่ายมาก กลิ่นไม่ฉุนไม่รบกวนขนมแน่นอน ใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีเหมือนได้เตาใหม่เลย คราบมันในเตาไมโครเวฟก็เช็ดได้นะ จานเตาอบในไมโครเวฟแบบมันๆนะคะ เช็ดทีเดียวก็ใสกิ๊งเลย ตัวนี้เป็นเครื่องตีตัวใหญ่ ใช้งานหนักมากเลย เดี๋ยวเราจะมาเช็ดให้ดูกัน อันนี้คราบบัตเตอร์ครีมยังติดอยู่เลยอะ่ะ ใช้ผ้าสะอาดเช็ดนะคะ ลูบคราบบัตเตอร์ครีมออกหมดเลย เช็ดง่ายมาก คราบมันดำๆก็ออกง่ายมากเลยนะ อันนี้เป็นเตาอบตัวใหญ่นะคะ ใช้งานมาประมาณ 5 ปีแล้วนะ เดี๋ยวลองมาเช็ดกันค่ะ ตัวนี้จะฉีดน้ำยาให้ทั่วเลย คราบมันดำๆนะคะ ออกง่ายมากเลย เตาเก่าๆของเราดูใหม่ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ น้องๆที่ร้านของเบลนะคะ ชอบมากเลย เพราะประหยัดเวลาในการทำงานมากเลยค่ะ ตะแกรงในเตาติ้งนะคะ ที่เป็นคราบฝังลึกนะคะ ก็เช็ดออกนะไหนที่เป็นคราบฝังลึกนะคะ เราจะฉีดทิ้งไว้ 5-10 นาทีค่ะ แล้วค่อยเช็ดออกค่ะ คราบดำๆออกมาขนาดนี้เลยเหรอ ว้าวสะอาดมากเลย ขอเช็ดให้ดูอีกอันแล้วกัน ตัวนี้เป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ น้องผ่านสงครามมาประมาณ 7 วันค่ะ คราบหนักขนาดนี้เลย ฉีดให้ทั่วเลยนะ เช็ดแล้วใสกิ๊งเลย หากใครสนใจเบลแปะลิงก์ไว้ให้ในรายละเอียดคลิปนะคะ